ยินดีต้อนรับสู่ AutoXperience จุดหมายปลายทางระดับพรีเมียมของคุณสำหรับการรีวิวรถยนต์เชิงลึก ข้อมูลจำเพาะที่ละเอียดและการเจาะลึกเทคโนโลยียานยนต์ล่าสุดจากทั่วทุกมุมโลก วันนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสประสบการณ์ที่หรูหราและครอบคลุมกับ Nissan Sylphy สองพันยี่สิบห้า รถซีดานที่ผสมผสานสไตล์สมรรถนะและเทคโนโลยีเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว นำเสนอเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจในกลุ่มรถคอมแพค Sylphy ยังคงเป็นตัวแทนของแนวคิดของ Nissan ที่เน้นความใช้งานได้จริงผสมกับความหรูหราอย่างพอเหมาะ และรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า นี้ก็ยกระดับแนวคิดนั้นขึ้นไปอีกขั้น ตั้งแต่แรกเห็น Nissan Sylphy สองพันยี่สิบห้า ก็ดูหรูหราและทันสมัยมากขึ้นกว่าที่เคย ตัวรถภายนอกได้รับการออกแบบใหม่ให้ดูเพรียวบาง ไฟหน้าเลดคมชัดและเส้นสายอากาศพลศาสตร์ที่แสดงถึงความสง่างามในการเคลื่อนไหว กระจังหน้าด้านหน้าได้รับการออกแบบใหม่ให้ดูโดดเด่นและมั่นใจยิ่งขึ้น ขณะที่ยังคงรักษาเอกลักษณ์ความเรียบหรูไว้ได้อย่างดี มุมมองจากด้านหลังเส้นสายที่สะอาดตาและไฟท้ายเลดสมัยใหม่ช่วยเสริมความพรีเมียมอย่างเห็นได้ชัด ใต้ฝากระโปรง Sylphy สองพันยี่สิบห้า ยังคงมอบประสบการณ์การขับขี่ที่สมดุลด้วยเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดหก หรือ หนึ่งจุดแปด ลิตรขึ้นอยู่กับตลาดแต่ละภูมิภาคจับคู่กับเกียร์ Xtronic ซี วี ที ของนิสสันที่ให้อัตราเร่งที่นุ่มนวลและต่อเนื่อง เหมาะสำหรับการขับขี่ในเมืองและการเดินทางไกล แม้ว่าอาจไม่ใช่รถสมรรถนะสูงในเชิงสปอร์ต แต่การตอบสนองที่แม่นยำและความเงียบสงบของมันก็ทำให้รู้สึกควบคุมได้อย่างมั่นใจ สำหรับบางตลาดอาจมีรุ่น e-Power Hybrid ที่ผสานการขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าและเครื่องยนต์เบนซิน เพื่อประสิทธิภาพสูงสุดโดยไม่สูญเสียความสนุกในการขับขี่ เมื่อเข้าสู่ห้องโดยสารของ Sylphy คุณจะได้พบกับการออกแบบที่ทันสมัยและชวนให้นั่งอย่างสะดวกสบายนิสสันให้ความสำคัญกับคุณภาพและการจัดวางที่ลงตัวสำหรับรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า โดยใช้วัสดุที่นุ่มสบายในการสัมผัส หน้าจออินโฟเทนเมนต์ที่ติดตั้งอย่างเรียบร้อย และดีไซน์ภายในที่เรียบง่ายแต่ลงตัว พื้นที่ภายในดูกว้างขวางยิ่งขึ้นด้วยการออกแบบที่ชาญฉลาด มีพื้นที่ขาและศีรษะที่เพียงพอสำหรับทั้งผู้โดยสารตอนหน้าและตอนหลัง ไฟสร้างบรรยากาศ ช่องแอร์ดีไซน์ใหม่แอร์ละลายเย็บเบาะนั่งเพิ่มความหรูหราให้มากขึ้น พื้นที่เก็บสัมภาระยังคงเป็นหนึ่งในขนาดใหญ่ที่สุดในกลุ่ม ทำให้ Sylphy ไม่เพียงดูดีแต่ยังใช้งานได้จริง ด้านเทคโนโลยี Sylphy สองพันยี่สิบห้า ถือเป็นไฮไลท์ที่โดดเด่นมาพร้อมหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ขึ้น รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายหน้าปัดดิจิทัลเต็มรูปแบบในรุ่นท็อป และพอร์ต ยู เอส บี หอลายจุดสำหรับผู้โดยสารทุกตำแหน่ง ระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ของนิสสันเช่น ProPilot Assist ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติอัจฉริยะ ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน และระบบเบรกฉุกเฉินช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ รถยังมาพร้อมกล้องรอบคันและเซ็นเซอร์จอดรถ เพิ่มความสะดวกในชีวิตประจำวัน ความสบายยังคงเป็นหัวใจของประสบการณ์ใน Sylphy การขับขี่นุ่มนวลที่ปรับจูนมาอย่างสมดุลระหว่างความนุ่มนวลและความรู้สึกของถนน การเก็บเสียงทำได้ยอดเยี่ยมเสียงลมหรือเสียงถนนเข้ามาในห้องโดยสารน้อยมาก แม้ขณะขับที่ความเร็วสูง ระบบกันสะเทือนดูดซับแรงกระแทกได้อย่างนุ่มนวล และพวงมาลัยให้ความรู้สึกเบาแต่แม่นยำ เหมาะกับทั้งการขับในเมืองและการเดินทางที่ผ่อนคลาย Nissan Sylphy สองพันยี่สิบห้า คือการพัฒนาอย่างรอบคอบของรถซีดานที่ไว้วางใจได้ รุ่นนี้ตอบรับกับเทรนด์สมัยใหม่โดยไม่ละทิ้งคุณค่าหลักของความประหยัด ความสะดวกสบายและความง่ายในการขับขี่ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ใช้รถทุกวัน ครอบครัวเล็กหรือผู้ที่ชื่นชอบความหรูหราในราคาจับต้องได้ Sylphy รุ่นใหม่นี้คือทางเลือกที่ชาญฉลาดและดูดี ที่ AutoXperience เรามุ่งมั่นนำเสนอรีวิวที่เชี่ยวชาญและข้อมูล